สวัสดีค่ะ วันนี้ดิวนะคะอยู่ที่ Angeles Clinic ค่ะ วันนี้ดิวมาทำ Detoxify Spa Body อยากรู้ว่าขั้นตอนเป็นยังไงทำแล้วเป็นแบบไหนสวยขึ้นหรือเปล่า ไปพบกับพี่หมิวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมิว
สวัสดีค่ะ
วันนี้ดิวอยากรู้ว่า Detoxify Spa Body เนี่ยมันคืออะไรคะ
เป็นโปรแกรมในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ กระตุ้นในเรื่องของการเอาเซลล์ผิวเก่าออกไปเผยให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้น
แล้ว Detox ตัวนี้มีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนที่ 1 เราจะเป็นการนวดตัวอโรมาคือจะเป็นน้ำนม ตัวนี้จะทำให้เกิดการผ่อนคลายทำให้เซลล์ผิวค่ะอ่อนตัวลง ให้น้ำมันซึมผ่านเข้าเซลล์ผิวนะคะ ผิวก็จะนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ส่วนขั้นตอนที่ 2 การสครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสครับในเรื่องของกาแฟ จะช่วยในเรื่องของการดีท็อกขจัดสารพิษออกจากเซลล์ผิวสิ่งตกค้างต่างๆ ระหว่างที่เรามีการสครับจะมีการพ่นโอโซนด้วย ซึ่งเป็นโอโซนร้อน จะช่วยในเรื่องของการเปิดรูขุมขนให้สารอาหารต่างๆเข้าไป แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นระหว่างที่สครับ หลังจากที่เราสครับเสร็จแล้วจะมีการพอกสาหร่าย ซึ่งสาหร่ายอะค่ะจะมีทั้งหมด 3 ชนิด จะช่วยในเรื่องของการเติมพวกวิตามินต่างๆให้กับเซลล์ผิว แล้วก็ลดอาการบวมน้ำคนที่มีเซลลูไลท์หรือว่าผิวแห้งเหงื่อเราออกไปเราจะสูญเสียพวกเกลือแร่วิตามินต่างๆ ตัวมาร์กตัวนี้จะไปช่วย เวลาเรามาร์กเสร็จปุ๊บเราจะมีการ wrap หลังจากนั้นเราจะเข้าผ้าห่มจะเป็นผ้าห่ม Dome คุณสมบัติพิเศษ มันจะมีแร่ทัวมาลีนจะให้ความร้อนมากกว่าผ้าห่มอินฟราเรดธรรมดาถึง 2 เท่า พอเราอบเสร็จนะคะ เราก็จะให้ลูกค้าอาบน้ำทำความสะอาดผิวนะคะ หลังจากนั้นก็จะทาในเรื่องของ body lotion ช่วยในเรื่องของการเคลือบคลุมผิวหลังจากที่เราทำสปา
ตอนนี้ดิวก็ทำ Detoxify Spa Body เสร็จแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็กระจ่างใสมากเลยค่ะ บรรยากาศภายในห้องก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเข้ามาทำแบบดิวนะคะ ก็เข้าได้ที่ Angeles Clinic